สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของการ จัดวางตัว Component นะครับแล้วก็การกำหนด Property ให้กับตัวแอปพลิเคชันเครื่องคิดเลขผู้สูงอายุของเรานะครับย้อนกลับไปก่อนนะครับว่า ก่อนจะมาถึงตรงนี้ม.3 ของเรานะครับได้เริ่มทำการศึกษาความต้องการแล้วก็ออกแบบหน้าจอ แอปพลิเคชันเครื่องคิดเลขผู้สูงอายุไปแล้วนะครับโดย เราได้ทำการ brainstorm ระดมความคิดกันไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าตัวเครื่องคิดเลขนั้นมีส่วนประกอบสำคัญอะไรบ้างนะครับแล้วก็ถ้าเราจะทำเครื่องคิดเลขให้กับ ผู้สูงอายุควรจะเป็นหน้าตายังไงนะครับก็ได้ข้อมูลพื้นฐานมาว่าควรจะเป็นสีสันเรียบๆไม่ฉูดฉาดนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนมีปุ่มกดขนาดใหญ่นะครับ เราได้ทำการโหวตในระบบของ Mentimeter Vote นะครับก็ให้เด็กๆทำการ brainstorm ออกมาแล้วก็มาทำการโหวตจาก brainstorm หัวข้อที่เราระดมกันออกมานะครับแล้วก็จัด ranking กันเรียบร้อย วันนี้นะครับเราจะเริ่มทำการออกแบบนะครับ ในส่วนที่เป็นการกำหนดตัว component แล้วก็เป็นการกำหนด property ก่อนที่เราจะไปเขียนโค้ดนะครับซึ่งแน่นอนนะครับ หน้าจอของตัว เครื่องคิดเลขผู้สูงอายุของเรานะครับจะเป็นเหมือนรูปสีส้มนะครับสุดท้ายก็คือเป็น เครื่องคิดเลขที่ไม่มีปุ่มกด มีรูปไมค์นะครับพูดเข้าไปเพื่อเป็นการให้ผู้สูงอายุสามารถพูดแล้วก็บวกเลขเองอัตโนมัติโดยใช้ฟังก์ชัน Speech Recognizer ของแอป Kodular มาเกี่ยวข้องนะครับทำอย่างไรแล้วต้องออกแบบหน้าจอยังไงนั้นเราไปดูกัน โอเคตอนนี้เราเริ่มจากเราเข้ามาที่เว็บ Kodular นะครับแล้วก็ create project เลยนะครับcreate project เลยนะครับก็ตั้งชื่อเป็น calculator นะครับเลขที่ไปด้วยก็ได้นะครับ ตั้งชื่อเรียบร้อยนะครับใส่เลขที่เรียบร้อยก็กดปุ่ม next แล้วก็ finish โอเคนะครับตอนนี้ ตัว หน้าจอ Kodular ที่เรา ได้ตั้งชื่อนั้นปรากฏเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเราทำการวาง component ก่อนนะครับแล้วก็ เราค่อยดำเนินการในการกำหนด property ก่อนงั้นเราก็จะเริ่มจากตัว palette กับ viewer นะครับแล้วก็เราจะดูในส่วนของ component ด้วยว่าเราเรียงอุปกรณ์ครบไหมนะครับพร้อมแล้วไปเลยนะครับอันดับแรกนะครับเราไปเอา label ครับนี่ label มาโยนใส่ก่อนนะครับ ได้แล้วนะครับแล้วก็ text box ครับนี่ text box อยู่ข้างล่างนะครับตัว T อยู่ในกลุ่มของตัว user interface นะครับบนสุดเลยนะครับตัว T text box ต่อด้วย space space หมายถึงช่องว่างนะครับให้มีเหมือนเรากดปุ่ม enter ครับให้มันเป็นช่องว่างนะครับ space อยู่ที่ layout ครับ general นะครับแล้วก็มีคำว่า space นี่ครับลาก space มาวาง ไปต่อนะครับที่ตัว user interface เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่คำว่า label นะครับ คราวนี้เราจะได้ label 2 มานะครับ ดูจากฝั่งนี้นะครับ นี่อยู่ตรงนี้เรียงมานะครับ label 1 text box 1 space 1 label 2 เรียงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปเอา space รอบหนึ่งครับ ให้มีช่องว่างนิดนึงนะครับ ไม่ให้ปุ่มมันติดกันแค่นั้นเองนะครับ เราไม่ต้องการให้ปุ่มมันติดกัน แล้วก็ สุดท้ายนะครับ ไปเอาคำว่า button มาใส่ ก็อยู่ที่ user interface นะครับ แล้วก็บนสุดนะครับ button แปลว่าปุ่มกด เอาละเรามาเรียงกันดูนะครับ ว่าตอนนี้เราได้อะไรบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้ทางฝั่ง component นะครับ เรามีเรื่องของ label นะครับ text box 1 space 1 label 2 space 2 แล้วก็ button 1 ตอนนี้เรามีส่วนที่เพิ่มตรงนี้ด้วยครับ ที่เกี่ยวกับการใช้ฟีเจอร์เพิ่มของตัว Kodular นะครับ ที่เขามีมาให้เราเลยนะครับ เราจะดึงออกมา 2 ตัว แล้วก็เราจะทำการติดตั้ง extension เพิ่มนะครับ ดูนะครับ ที่ Kodular นะครับเขามี ฟีเจอร์นี้นะครับ อยู่ที่แถบ Media นะครับอีกทีหนึ่งครับ เมื่อกี้ถ้ามองไม่ทันนะครับ อยู่ที่ Media นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ หาคำว่า Speech Recognizer กับ Text to Speech 2 ตัวนี้ครับ ลากมาโยนใส่เลยครับ Media Speech Recognizer Text to Speech นะครับ ลากมาโยนใส่ปุ๊บนะครับ Text to Speech ดูตรงนี้นะครับ ที่ Component นะครับมาแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็น extension นะครับ ที่เกี่ยวกับ ฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์สำหรับลิงก์เว็บนะครับ เมื่อนักเรียนคลิกลิงก์เข้าไปแล้ว จะทำการดาวน์โหลด extension ที่ชื่อว่า Math Extension นะครับ นักเรียนคลิกไปแล้วได้หน้าเว็บนี้นะครับ ก็เลื่อนลงไปล่างสุดๆครับ ลงไปเลยนะครับ ล่างสุดๆนะครับ เราจะดาวน์โหลดเฉพาะไฟล์นี้นะครับ AIX นะครับ ตัวบนนะครับ ตัวบนเท่านั้นนะครับ ตัวล่างไม่เอานะครับ เราก็คลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ คลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะ พอคลิกดาวน์โหลดนะครับ ระบบมันจะถามว่าเราจะเซฟไว้ที่ไหนนะครับรอ 5 วิ ตึบถามเลยนะครับ ก็เลือกเซฟไฟล์ในที่ที่เราหาเจอนะครับ แล้วก็เอาไปใช้กันนะครับ ต่อไปเป็นการติดตั้ง extension นะครับ เวลาเราจะติดตั้ง extension นะครับ ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นะครับ เราก็มาที่ palette นะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปล่างสุดนะครับคำว่า extension คลิก นะครับ จะมีคำว่า import extension ขึ้นมากด import นะครับ ต่อมาเลือก no choose file ตรงนี้นะครับ คลิก no choose file นะครับ แล้วก็ browse ไปหาไฟล์ที่เราเซฟไว้เมื่อสักครู่นะครับ สังเกตข้างล่างเขียนว่า Thai Fun Math นะครับ กด open แล้วก็กด import file นะครับ import from file คลิก รอสักครู่นะครับ จะมี pop up เด้งขึ้นมาให้เรากดโอเค แล้วก็เราจะได้ Thai Fun Math เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ คล้ายๆรูปหัวนกแก้วนะครับ ลาก Thai Fun Math โยนมาใส่ข้างล่างเลยครับ ตอนนี้ครบแล้วนะครับ 3 อันที่เราลากเพิ่มเติมมานะครับ ก็คือ Speech Recognizer นะครับ Text to Speech แล้วก็ Thai Fun Math ซึ่งเป็น extension ที่เราติดตั้งเพิ่มขึ้นมานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการกำหนด property นะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด 6 จุดนะครับ ก็ศึกษาได้หรือถ้าไม่ทันนะครับ ดูจากในสไลด์ที่แนบไปให้ใน Classroom ของเด็กๆก็ได้นะครับ ก็จะมี 6 จุดตามนี้นะครับ ก็ความเหมาะสมยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า 6 จุดนั้นกำหนดยังไงนะครับ ตัดกลับมาที่ตัว Kodular นะครับ ก็เริ่มจากสกรีน1นะครับ เราลงมาที่คำว่า align horizontal นะครับนี่ align horizontal เป็น center นะครับ align vertical เลือก center นะครับ แล้วก็ screen organization นะครับ เลื่อนลงมาหน่อยนะครับ มีคำว่า screen organization คลิกแล้วเลือกคำว่า portrait คือเราทำการบังคับว่าให้แอปนี้ได้เฉพาะแนวตั้งไม่แนวนอนไม่ได้นะครับแล้วก็เช็คตรงนี้ให้นิดนึงครับ ถ้าของใครคำว่า scrollable ตัวนี้ติ๊กถูกไว้ให้เอาออกนะครับ อันนี้เอาออกนะครับ บางคนติ๊กถูกไว้ให้เอาออกนะครับ เราไม่ได้ใช้ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับคำว่า title ครับตรงนี้เราพิมพ์ชื่อแอปของเราเลยนะครับ เป็นเครื่องนะครับแล้วก็ข้างล่างครับ title bar subtitle อันนี้นะครับ ให้ลองตั้งชื่อของผู้ทำผู้จัดทำหรือชื่อพวกเราเข้าไปเลยนะครับตรง title subtitle นะครับ อาจจะใส่ชื่อผู้จัดทำนะครับเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของ property กำหนดทั้งหมด 4 จุดนะครับ ตรงนี้นะไปต่อนะครับ label 1 ครับ ด้านซ้ายนะครับ คลิก label 1 ที่ label 1 นะครับ ข้างบนครับ ตรงไซส์ครับ เนื่องจากว่าเป็นผู้สูงอายุนะครับ ตรงนี้เรากำหนดไซส์ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เช่นมาเซอร์กำหนดสัก 25 นะครับ 25 สังเกตว่ามันคือตรงไหนครับ มันคือตรงนี้ครับ นี่ครับ 25 นะครับแต่บอกว่ามันใหญ่ไปอาจจะลดเหลือ 22 นะครับแต่ขอมีขนาดใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็ลงมาที่คำว่า text ครับ ตรงอื่นยังไม่ต้องปรับเนาะ ไปที่คำว่า text เลยนะครับ ลบออกแล้วพิมพ์คำว่าโจทย์นะครับ ส่วน text color ตรงนี้นักเรียนเลือกได้นะครับ อย่างเช่นจะเอาสีอะไรอ่ะมาใช้เป็นสีโทนเย็นหน่อยนะครับ ในโทนสีเป็นสีเขียวนะนี่นะครับ อยู่ที่ text color นะครับ ข้างล่างนะครับ label 1 text color ตัวนี้นะครับ เลือกสีแล้วกด save เสร็จแล้วนะครับสำหรับ label 1 2 ที่คือกำหนดไซส์นะครับแล้วก็กำหนด text ส่วนตรงนี้อันนี้เพิ่มเติมเฉยๆนะครับจะเป็นสีดำก็ได้หรือจะเป็นสีนักเรียนเลือกเอานะครับหลังจาก label 1 เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเป็น text box 1 นะครับไล่จากบนเนาะนะครับ text box 1 นะครับ ที่ text box นะครับ เราก็ทำการกำหนดความกว้างครับ นี่เป็น 90% นะครับ 90 เปอร์เซ็นต์ enter นะครับ วาง text box ตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับแสดงโจทย์นะครับ แล้วก็ข้างล่างครับ ลงมาหาคำว่า hide ตรงนี้ครับ อันนี้ลบทิ้งนะครับ hide ตรงนี้ลบทิ้ง แล้วก็คำว่า text นะครับ ลงมาข้างล่างคำว่า text ตรงนี้นะครับ ถ้ามีข้อมูลอยู่ตรงนี้ลบทิ้งนะครับ ลบทิ้งทั้งหมด แล้วก็ตรง text alignment ครับ เลือกเป็น center คือให้ข้อความปรากฏตรงกลาง อันนี้คือ text box 1 ที่ label 2 นะครับ เลื่อนไปข้างบนนะครับ อันนี้ก่อนนะครับ clickable นะครับ เอาเครื่องหมายถูกใส่เข้าไปครับ clickable ขยับต่อนะครับ ลงมาต่อนะครับ font size สัก 20 ตรงนี้คือพื้นที่ที่ให้แสดงผลลัพธ์อยู่ตรงนี้ครับ นี่แสดงผลลัพธ์นะครับ ให้ตัวโตๆหน่อย ประมาณนี้ แล้วก็ y ครับ ความกว้างตรงนี้เราใส่แค่ 90% นะครับ 90% enter นะครับก็คือจอไม่ว่าไซส์มันจะขนาดไหน คือขนาดของจอนะ จะกี่นิ้วเนี่ย ให้มันไม่เต็ม 100% มากนะครับ ให้เหลือขอบซ้ายขวานิดนึง ก็ตั้งไว้ที่ 90 นะครับ text นะครับ พิมพ์คำว่าผลลัพธ์นะครับ แล้วก็ text alignment นะครับ เลือกเป็น center เรียบร้อยนะครับ ข้อความอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้คือ label 2 ตรงนี้นะครับ ปุ่มสุดท้ายนะครับ button 1 นะครับ เราก็มาทำการกำหนดสีปุ่มกดนะครับ ข้างบนนะครับ คลิกเลือกสีปุ่มกดนะครับ ขออนุญาตเลือกเป็นสีฟ้านะครับ กดตรงนี้นะครับคือสีปุ่มกดตรงนี้นะ แล้วก็ติ๊กถูกคำว่า enable ตรงนี้นะครับ enable ตรงนี้ติ๊กถูกไว้นะครับ font size ครับ อยากให้ปุ่มเรามีขนาดเท่าไหร่ เช่น ต้องการสัก 40 นี่คือปุ่มกดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการกำหนดให้มันเป็นรูปไมโครโฟน โดยใช้รหัสโค้ดมาใช้นะครับ ให้ปุ่มใหญ่หน่อยเนาะนะครับ font type face ตัวนี้ครับ เลือกเป็น material icon ครับ material icon นะครับ ความขนาดของปุ่มครับ เลือกเป็น 72 px ครับ พิมพ์ pixel นะครับ 72 px นะครับ ทั้งความสูงแล้วก็ความกว้างคือ width กับ height เลยนะครับ 72 px ทั้งคู่ครับ จะเหลือแค่ปุ่มเล็กๆนี้นะครับ ต่อมาครับลงมาหน่อยครับ shape ครับ เลือกเป็นแบบ oval นะครับ คือเป็นวงกลมเองนะครับ ปุ่มกดเราเป็นวงกลมนะครับ ที่ text box นะครับ ตรงนี้ แล้วใส่รหัสนะครับ พิมพ์ตามเลยนะครับ พิมพ์ตามเลยนะ เครื่องหมาย and ครับ And sharp นะครับ xe 029นะครับ and sharp xe 029นะครับ แล้วขยับลงมาหน่อยนะครับ คลิกที่คำว่า advanced property แล้วติ๊กถูกตรงนี้ครับ HTML format ติ๊กครับ เราจะได้รูปใหม่เห็นไหมครับ เราได้รูปใหม่มาแล้ว คือเจ้าโค้ดที่เขียนว่า and sharp xe 029เนี่ยครับ มันจะมาลิงก์กับ HTML format แล้วมันก็จะกลายเป็นรูปนี้ให้ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือได้รูปใหม่แล้วนะครับ ถ้ากับว่าตอนนี้เราออกแบบตัว component นะครับ แล้วก็กำหนด property ให้หมดแล้วนะครับ สามารถแล้วถามว่า 3 อันนี้เซตอะไรไหมไม่ต้องเซตนะครับ เดี๋ยวเราไปเซตตอนเขียนโค้ดนะงั้นคลิปนี้เราก็จะไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับในการวาง component และกำหนด property เครื่องคิดเลขสำหรับผู้สูงอายุของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ